เปิดไม่ออกอ่ะ ดูอย่างเดียวไม่ซื้อ ดูอย่างเดียวไม่ซื้อ แล้วมีตุ๊กตาพวกเกลุกเกลับด้วยก็คือ โคเลดอน มิเลดอน เกลุกนะคะ นี่คือเกลุก ส่วนนี้คือเกลับ คือเลิศคือน่ารัก คือซื้อ เดี๋ยวดูก่อนว่ากี่บาท สองพันโอเค
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเจ็ดโมงเช้า ข้างนอกก็ ฝนตกเนาะ คือฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ไม่รู้ว่าอันเนี้ยจะได้ไปเมกาเฟสกี่โมง เพราะว่า ฝนตกนะ แล้วก็ยังต้องมีน้องหมา พาน้องหมาออกไปเดินเล่นอีก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันเนี้ยเราจะทำกิจวัตรประจำวันเราเสร็จกี่โมง ก็ เดี๋ยวเราจะเอาน้องหมาไปวิ่งก่อน แล้วก็ มาอาบน้ำกัน บ๊ายบาย ซึ่งตอนนี้เรากำลัง พาน้องหมา ออกไปเดินเล่น แต่ฝนตก แต่ตอนนี้มันเริ่มตกปล่อยๆแล้วแหละ เราก็พาน้องหมาออกมาเดินเล่นก่อน เป็นเจ้าของที่มีความรับผิดชอบที่ดี เรากำลังพาน้องหมา เข้าบ้านกันนะคะ ก็ ภารกิจแรกเสร็จเรียบร้อย <laughs> ไม่หรอก เออ มันจะต้องพามาทุกวัน ทุกเช้าทุกเย็น มันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวเรา เข้าบ้านเราก็ไปอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
A few moments later.
นี่นะคะก็คือ finish look ของ วันนี้แอบ ตอแหลนิดนึง แต่ก็ขอหน่อยเถอะ ก็ เนาะนานๆทีจะได้สวย ไว้เจอกันที่งานค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็นั่งรอ นั่งเหรอ นั่งที่ไหน ตอนนี้เราก็รอ บี ที เอส มาอยู่นะคะ ตอนนี้
Two hours later.
ตอนนี้เราก็ถึงสยามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เปลี่ยนกล้องเนาะเพราะใช้เครื่องถ่าย เป็นไงกล้องสวยปะเวลาอันนี้เป็น iPhone เก่านะ แล้วคือ get feel ปะ เครื่อง iPhone เก่าๆอ่ะ ถ่ายรูปสวยมากคือ มันให้ feel แบบ วาย ทู เค แบบ เออ feel แบบ หมอกนิดนึงแบบ smoky smoky อ่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่านะ ก็ เออ เดี๋ยวใส่ซับเอา เอา เป็นแบบ feel เอา feel นี้เนาะ ก็ มีบูธ power bank อุ๊ย ตื่นเต้นอะ ไม่ขออะไรมากเลยนะ ถ้า ขอแค่แบบมีเพลงของโทโมโกะคาวาเซเปิดก็พอ ที่เอ่อ ที่ร้องเพลงเปิดตัวให้กับเอ่อ Destiny Deoxys เนาะที่ You Made Me Do Lovely Boy อ่ะ คือเพลงนั้นชอบมากเป็นเพลงแบบ The Movie Pokemon ที่ชอบ แล้วเป็น โอ เอส ที ของ Pokemon ที่ชอบที่สุด คือ favorite เลยอะ ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวสยามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่า side event อยู่ตรงไหน ก็พยายามหาตรง side event อยู่ ซึ่งไม่ทราบเหมือนกันว่า เออ side event โปเกมอนเขาเริ่มกันตรงไหนอะไรยังไงเนาะ แต่ก็ เอา feel อะ อ่ะ คือระหว่างทางเข้ามาแล้วก็ตีเลจิกิกัสไป ก็เอา feel อีกแล้ว <laughs> so ไม่รู้ว่า คนนี้ อ่ะ เรามาดูกันว่าเราจะได้ shiny ไหม เอา feel อีกแล้วปะ เออ ไม่ shiny เลจิกิกัสนะคะ รอบนี้ขอไม่อัดหน้าจอโทรศัพท์นะ เพราะว่า เรามี เครื่องเดียว เฮ้ย เออ เลิศอยู่ ยังเห็นหน้า side event อะ ก็ไปแล้วค่ะ ดอกสอง ชีไม่ติดอะชีเล่นตัวเวอร์ อ่า ดอกเดียว อาจจะมีการปล่อยกันเกิดขึ้นนะ เออ แต่ถามว่าอยากได้ติดตัวไหม ก็อยากได้อยู่ แต่ เลจิกิกัสมันดีไหมในโกอันนี้เราก็ไม่รู้นะ แต่เรา เป็นผู้เล่น วี จี ซี เนาะ หาคนแบบจุดรวมตัวไม่เจออ่ะ เออ แอบหลงอ่ะ คือเรามาคนเดียวไง คือเราไม่ได้มากับทีมจังหวัดไหนเลย คือ เรา หาคนที่แบบ สิงอยู่ด้วยไม่ได้อ่ะ เออ ตอนนี้เราก็จะไปชั้นห้าเนาะ เห็นเขาบอกว่ามี Mega Festival ตอนแรกเราอ่ะคิดว่าเออเนี่ยเขาจัดอยู่ชั้นล่างเลย แต่ก็ ชั้นห้าก็น่าจะเป็นชั้นชั้นนี้ไหมอะหรือชั้นบนสุดอะ น่าจะชั้นบนสุดเนาะ มีเหล่าเทรนเนอร์มากหน้าหลายตาจากอุ๊ย อันนี้เขาลงเลิศ มีเหล่าเทรนเนอร์มากหน้าหลายตาจากหลายประเทศนะคะ มาเยี่ยมที่ประเทศไทย เนาะ แต่ส่วนมากคือโปเกมอนโกนะคะ เออ เกือบสิ้นเกือบสิ้น ก็เราก็มารับสแตมป์อีเวนต์เนาะ เออ ต่อคิวรับ ไม่ได้อยากจะเป็น stalker แต่ ก็ขอเจอพี่บูธหน่อยสักครั้งในชีวิตอะเข้าใจปะ คือเด็กเห่อหมอยคนเนี้ย ดูพี่บูธแล้วไปแข่งมาตอนอายุสิบเจ็ดเอ๊ะสิบเจ็ดอะไรสิบเอ็ดเออ ก็ก็ขอให้มันได้เจอหน่อยสักครั้งหนึ่ง ตัวพ่อหน้าตัวแม่ อาจจะยัง อันนี้อันนี้หมายถึงตัวเองหรือเปล่า ตัวพ่อหน้าตัวแม่ จะสื่ออะไรปะ ไม่แล้วคือเราอ่ะ หน้าแบบ
สวัสดีค่ะหนึ่งคนต่ออันค่ะเอาอะไรดีจ๊ะมีกระจกปะจ๊ะ
ค่ะ เอาจิโกลิต้าค่ะ
คุณจ้าค่ะตัวไหนจ๊ะ
ตัวสีเขียวค่ะ ค่ะ ฉันรำคาญเวอร์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะ คือตอนเนี้ยเหมือนคนแก่มาเดินงานแล้วคืองง ทำอะไรไม่เป็น
เอาประมาณไหนดีคะ สอง
สองค่ะ หัวหนูก็น่าจะใหญ่อยู่
อ่ะลองดูค่ะ
ไม่ลดอาใส่แบบ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ช่างมันเถอะเราไม่ใส่ก็คือถือเป็นฟิล เอ่อ ต้องไปสแตมป์ตรงไหนบ้างคะ
อันนี้ถ้าลูกค้าเล่นเกมเสร็จเนี่ยลูกค้าจะสแตมป์ได้เลยค่ะ
อ๋อ
หรือถ้าลูกค้าไม่อยากเล่นเกมเนี่ยลูกค้าสามารถไปตรงหน้า backdrop ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ลูกค้าเลือกได้เลยส่วนที่มีสแกนคือลูกค้าสแกนเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าไปด้านนอก เพื่อที่จะสแตมป์อีกทีหนึ่งได้เลย
ค่ะ แล้วทำเสร็จได้อะไรเหรอคะ
lucky draw ค่ะลูกค้า
Lucky Draw
ใช่ค่ะจะลุ้นรับ
รุ่นรับอ๋อ อีดอก อุ๊ย ขอโทษค่ะ คือตอนแรกคิดว่าจะมี demo Legend ซี เอ เว้ย แต่คือไม่มี เออขอทางหน่อยค่ะ เฮ้ย คือมีไซเล่นการ์ดอะแต่ไม่มีไซเล่น วี จี ซี อ่ะนอยอ่ะ วี จี ซี ไม่ใช่ลูกรักม้าหรอ วี จี ซี ไม่ใช่ลูกรักปู่นินหรอ โปเกมอนคอมพานีค่ะ เอา วี จี ซี มาหน่อยค่ะ เพราะดิฉันอยากนั่งเล่น วี จี ซี มาก คืองงอ่ะ ไม่มีโซนเล่น วี จี ซี เลยอ่ะ มีแต่โซนการ์ดอะเธอดูดิ แอบนอยอ่ะ เฮ้ย พี่เบียร์จะหลับว่ะ วายมีกระชับปอง คือ เขาก็อาจจะรำคาญกูแล้วเนาะเออที่เราแบบแหกปากแบบเนี้ย สวยมาก โอ้ย เสื้อสวยมากทุกอย่างสวยมาก แต่พูดอย่างเดียวนะคะ ดูอย่างเดียวไม่ซื้อนะ สวยมากเลยอ่ะ เก้าเก้าศูนย์หยอก
กางเกงลายโปเกมอนนะไม่ใช่ลายช้าง เฮ้ย ที่ออเดอร์
เขาแย่งฉันพูดละเออกางเกงลายกางเกงลายโปเกมอนไม่ใช่ลายช้าง ดูอย่างเดียวไม่ซื้อ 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 คือหักห้ามใจตัวเองเวอร์
ได้เลยค่ะ
ค่ะ สักครู่นะคะ อันนี้ค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตใส่สลิปหน่อยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจะหยอดไหมคะ
เอ่อ อ่ะ
เดี๋ยวครบแล้วหมุนฝานะคะ อันนี้มันจะมีแบบเหมือนเป็นเหมือนเป็นน้องสาวที่ตัวตามของ
อ๋อ มันอยู่ที่ตอนใช่เป็นตอนที่เพลง ตัว อี วี ร้อยห้าสิบบาทสามเหรียญครับ โอเค เอาหนึ่งหมุนเนาะ
น่าจะเป็นอันเล็กอ่ะ เออ ไม่เป็นไร อ่ะ เรามาเปิดดูกัน ว่า จะได้อะไร คือเราก็เป็นคนชอบเสี่ยงดวงอยู่แล้ว ก็ไม่รู้ว่า ก็ก็น่าจะเกลือแหละอ่ะ ก็น่าจะเกลือถึงเกลือมาก คืออยากได้กระเป๋าใหญ่ แต่ได้เป็นกระเป๋าซิปมา ก็ไม่เป็นไรสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเลย เออ น่ารักอยู่ นะคะ ก็ พอได้อยู่กรุบ คือตอนเนี้ย กำลังหาที่พักอยู่เว้ย แล้ว ไม่มีที่พักเลยอ่ะ กำลังหาคาเฟ่ ไม่ก็ร้านอาหารนั่งพักกิน เพราะว่าตอนเนี้ยคือหิวมาก เหมือนแบบ เขามา เปิด เปิดใจร้านตัวเองต่างๆ มีอาซาอิ But this is not my target because I'm broke as shit. นี่ไม่ใช่ target ของเราเพราะว่าเราจนมากตอนนี้ตอนนี้เงินในบัญชีเหลือแบบ เหลือแบบ สี่ร้อยห้าสิบปะ เออ คือหมดไปกับอีกาชาปองอะสองร้อยคืองงมากว่า เราจะเอาอีกาชาปองอะไปทำอะไร เพราะว่า เออ มันสุ่ม เออ ในเมื่อเรารู้อยู่ว่า <coughs> เราอะดวงไม่ดีใช่ไหม ก็จะแบบ save เงินให้มันได้แบบมากที่สุดแต่เนี้ย คือใช้เลย คือเลิศเลยอะ ว้าย พี่ซินดี้ พี่ซินดี้อยู่ด้านหลัง คือว้าวมากเลย คือว้าว อ่ะ คือเราอะเห็นพี่บูลละ เห็นพี่แอนชาแล้ว แต่ยังไม่ได้เข้าไปทักเนาะ ก็แบบเออให้เขาแบบมีสเปซส่วนตัว ก็ตอนเนี้ยเราก็เลยแบบ เออ ยังไม่เข้าไปทักให้ แล้วก็ถ่ายทุกคนได้เห็น แต่คือตอนเนี้ย เราก็เลยแบบเออมาพักเบรกหาอะไรกินก่อน ถ้าแบบว่าเรา across the line เขาเขาอาจจะแบบเบรกหรืออะไรแบบนั้นอยู่ก็ได้ ถ้าเราไปแบบ across the line ของเขาอะ อาจจะแบบเสียมารยาทแล้วมันจะดูไม่ดีอะเข้าใจปะคือเก็ตปะคือ
Two hours later.
ร้อนมากแต่ก็ต้องทน เหมือนมานั่งตากแอร์ในเนี้ย คือมัน คือสภาพบรรยากาศอะมันเหมือนอยู่ในห้องแข่งตอนที่ไป Master Ball League อะ แอบน่ากลัวนิดนึงเพราะว่าเรา trauma ตอนนี้เราก็เข้าร่วมเอ่อโปเกมอน วี จี อ่า ที ซี จี เอ๊ะ ที ซี จี ที ซี จี ที่เขาจะเปิดเปิดการ์ดพร้อมกันหรือเปล่า มั้ง เอออันนี้ไม่แน่ใจ ก็เราก็ซื้อมาสองสองซองเนาะ ก็ไม่รู้ว่าดวงเกลือเกลือของเราจะ ส่งผลอะไรไหม ก็อาจจะส่งผลแต่ก็เรามาลุ้นกันเลยว่า เออเนี่ย เราจะได้หรือไม่ได้หรืออะไร
ฟูจิกิบานะกับเมกาบาคูด้านะครับผมท่านไหนที่เปิดเจอนะครับ สามารถยกมือนะครับ เรียกได้เลยนะครับผม
แล้ว แล้วเอาตัวที่แบบว่า <chuckles> เออ
เปิดไม่ออกอ่ะ ว้าย เยี่ยมมาก
เฮ้ยโอริฟูเมะ
อ่ะ
ได้ได้ ใช่ครับ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
มีท่านไหนเปิดเจอไหมครับผมเมกาฟูซองก็ได้นะครับ
โอ้ย ตี
ที่ซื้อมานะครับ ขอแค่เจอ target นะครับ ถ้าซื้อทุกบล็อกนะครับผม ก็ได้ทุกบล็อกเลยเหมือนกันนะครับผมถ้าเปิดทั้งบล็อกแล้วเจอนะครับ ก็ได้นะครับ แต่ว่าหนึ่งคนนะครับ ได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับสมมุติถ้าเปิดทั้งกล่องนะครับผม
ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้กัน
และเจอทั้งสองตัวนะครับ ก็ได้รางวัลเปิดเจอแค่หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับผมไม่มีเบิ้ลนะครับผม
พอเนี่ย
นี่ไงเมกาโซเลโอที่เขาหาอยู่
อ๋อ
คาชาโด
มีท่านไหนเจอไหมครับ มีท่านไหนเจอไหมครับ มีท่านไหนเจอไหมครับเมกาฟูจิกิบานะนะครับผม ไม่มีเมกาลูคาริโอนะครับ แต่
ไม่ได้เลยเลยค่ะ
เจอจังอ่ะ
ตุบ
เออเดี๋ยวได้ได้สองใบครบแล้วเนี่ย
ตุบ
ลองเล่นแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปซื้ออะไรกินก่อนนะคะ แล้วก็จะกลับบ้าน แล้วทีนี้เนี่ย เราก็จะมา recap กันว่า เออ อีเวนต์เนี้ยมันเป็นยังไงบ้าง อะไรยังไงแบบเนี้ย ไปรอค่ะ ก็ตอนนี้นะคะแนนก็อยู่ที่บ้านแล้ว ความรู้สึกกับสิ่งที่โปเกมอนจัดอีเวนต์แบบนี้เขาพยายามผลักดัน วี จี ซี อยู่เนาะ ที่ทำให้ วี จี ซี เนี่ย เข้าถึงคนได้ง่ายขึ้น ให้อยากให้คนแบบมาซื้อ วี จี ซี เพื่อแบบเอาไปเล่นให้ให้แบบให้ผู้เล่นมันมากขึ้นเนาะ ก็ความรู้สึกก็เป็นอย่างนี้ในการโปรโมทในรอบนี้ แต่หลักๆเลยบรรยากาศงานส่วนมากเรารู้สึกว่ามัน มัน ชูทางแบบ ไปแนวอันนี้มากกว่า ที ซี จี อ่ะ มันออกไปแนวเกมการ์ดมากกว่า เพราะว่ามีทั้ง bundle การ์ดต่างๆ อะไรแบบนี้ แล้วก็กิจกรรมของการ์ด ยังไม่เห็นมีกิจกรรมของทาง วี จี ซี เลยว่าเออเนี่ย ตัวของ วี จี ซี ในงานอะมีอะไรบ้าง แล้วเรามีอะไรบ้าง ก็ตามนั้นเลย แต่ก็เขาก็พยายามผลักดันให้ วี จี ซี เนี่ย มันเข้าถึงทุกคนได้มากขึ้น พยายามเผยแพร่ให้มันมากขึ้น ก็ เรารู้สึกว่าหลัง Legends Z A เนี่ย คนอยากซื้อ Nintendo Switch มาเล่นโปเกมอนมากขึ้น อย่างแน่นอนสำหรับความคิดเห็นเรา แต่รวมๆงานในวันนี้รู้สึกว่ากิจกรรมมันน้อยไปหน่อย มันรู้สึกว่าแบบมาชั่วโมงเดียวกลับก็ได้แล้วด้วยความที่เอองบเราก็มีน้อยเนาะแบบไม่ได้มีเยอะแค่เห็นของราคาตุ๊กตาก็ หนึ่งพันบาทอะ ก็ก็จุกแล้ว เราก็เลยแบบว่า อืม อยากให้กิจกรรมมันแบบมากขึ้นนิดนึงเนาะก็ เออ ถ้าครั้งหน้ามีการจัดโปเกมอนอีกก็อาจจะไป เราดูก่อนว่าเรามีเงินมากน้อยแค่ไหนก็ไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าๆนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานเร็วๆนี้ด้วยก็จะมีอ่า วี จี ซี by Nancy เหมือนเดิม แล้วก็เป็นซีรีส์ที่เราจะมาล่าหา Legendary ที่เป็น Shiny กันที่เราแบบทำ Opening ลงไปใน TikTok แล้วนะคะ ฝากผลงานต่อในอนาคตด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าๆนะคะ บ๊ายบาย